พ่อถ่ายพระจันทร์ ถ่ายพระจันทร์ พ่อครับถ่ายพระจันทร์แล้วเป็นยังไงบ้าง
ไม่เห็นน่ะ พระจันทร์อยู่ไหนไม่เห็นมีเลย
นั่นพระจันทร์
นี่ไงเจสัจจิธร
นั่นดูดู
ดูไหน
ดูต้องต้องดู ดูกัน ดู
<laughs>